สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Dream service mdf เครื่องสูบน้ำไม่ได้ใช้มาหลายเดือนจอดไว้นานสตาร์ทไม่ติด มาดูกันว่าจะมีวิธีการเช็คอย่างไร ก่อนอื่นผมจะเช็คน้ำมันเครื่องว่ามีน้ำมันเครื่องอยู่ในตัวเครื่องไหม เขาไม่ได้ใช้งานมานานนะครับ ก็เลยเช็คถอดก้านวัดออกมาแล้วก็วัดดูมีน้ำมันเครื่อง ต่อไปเราก็จะเช็คในส่วนของหัวเทียนนะครับ ว่าหัวเทียนเนี่ยมันมีประกายไฟอยู่ไหมถอดออกมาปลั๊กมันแตกหักนะครับ เดี๋ยวจะเขียนให้ลูกค้าใหม่ ถอดหัวเทียนออกมาเช็คประกายไฟนะครับ ดึงสตาร์ทดู ดึงดูแล้วนะครับ ไฟหัวเทียนมาปกตินะ มีเห็นไหมประกายไฟแลบแลบแลบอยู่นะ ต่อไปเราก็จะใส่หัวเทียนกลับคืนไปนะครับใส่กลับเข้าไปในเครื่องเพื่อเวลาเราถอดคาบูออกมาแล้ว มันจะได้สิ่งสกปรกจะได้ไม่เข้าไปภายในหัวลูกสูบนะ ตัวเครื่องนะครับ ถอดน็อตยึดเครื่องสามตัวออกเหลือไว้ตัวหนึ่งแล้วก็เวียงเบี่ยงเครื่องออกเพื่อที่จะถอดคาบูออกมาถอดสายน้ำมันออกสายน้ำมันก็ค่อนข้างเหนียวแล้วก็อ่อนแล้วนะใกล้จะขาดแล้วไอ้น้ำมันตัวนี้ผมจะทิ้งเลยนะครับไม่เก็บไว้เพราะว่าน้ำมันมันเสื่อมสภาพแล้วทิ้งไว้นานมันระเหยออกหมดแล้วผมจะถอดคาบูออกมาล้างเป็นลำดับต่อมานะครับคาบูค่อนข้างสกปรกมากไม่รู้ว่านมหนูมันจะถอดออกได้ไหมสภาพของคาบูที่ไม่ได้ใช้งานมานานๆแล้วมีน้ำมันค้างอยู่มันก็จะสกปรกหน่อยนะครับ พวกนมหนูพวกอะไรต้องถอดออกมาให้หมดนะถ้าถอดได้ไอตัวนี้มันจะมีกรองน้ำมันอยู่นะอ่าแต่เครื่องตัวนี้มันไม่มีมานะครับก็ไม่เป็นไรนมหนูถอดออกมาได้นะครับ ค่อนข้างสกปรกมากเลยนมหนูตอนนี้ผมกำลังเอาไขควงงัดเสื้อเข็มนมหนูอยู่นะ เสื้อนมหนูอยู่ อยู่ด้านในนะใช้ไขควงงัดลงนะครับ หลังจากนั้นก็ดันเข้าไปใหม่ เพื่อที่ให้อ่าเสื้อนมหนูเนี่ยมันขยับตัวเสื้อก่อน หลังจากนั้นเราค่อยใช้ประแจหกเหลี่ยมอ่าประแจหกเหลี่ยมมันจะเอาตัวฝั่งสั้นเนี่ยเข้าไปแล้วก็งัดออกนะครับแล้วไอ้ตัวเสื้อนมหนูมันก็จะเด้งออกมา ค่อยๆทำนะครับเห็นไหมเด้งออกมาแล้ว ลำดับต่อมา ก็จะถอด ตัวสกรูนะครับตั้งรอบเดินเบาเนี่ย แล้วก็ไอตัวยางสีดำออกมาเพื่อที่จะเป่าทำความสะอาดนะ ยาง นี่มันไอยางสีดำตัวนี้มันจะมีโอลิงอยู่นะโอลิงตัวเล็ก ถ้าใครหาไม่ได้นะครับก็ต้อง ไป หาซื้อที่ร้านอะไหล่รถยนต์หรือ ซื้อโอลิงที่มันเป็นกล่องชุดเนี่ย ซื้อมาเก็บไว้เลยนะมันต้องได้ใช้แน่นอนนะครับ ยางตัวนี้สำคัญนะถ้าหากใครหาไม่ได้จริงๆก็เอา โอลิงที่อยู่ไฟแช็กเนี่ยมาใส่แทน ล้างคาบูเขี่ยทุกจุดนะครับที่เป็นรู ทำความสะอาดหาแปรงลวดแล้วก็หา เศษลวดมาแหย่แหย่ทุกรูเลยนะครับ เพื่อที่จะขัดเอาพวกเศษสกปรกจากคราบน้ำมันออกให้หมด คาบูนะครับคาบูเครื่องสูบน้ำ เครื่องที่ผ่านการใช้งานมานาน เวลาเราล้างคาบูแล้วนะครับประกอบกับเกินไปบางเครื่องอาจจะเดินเบาไม่ได้นะ เพราะว่า มันอาจจะเกิดเกิดจากได้หลายสาเหตุนะหนึ่งก็เสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานสองมีสิ่งสกปรกไปอุดด้านในแล้วเราล้างออกไม่หมดนะก็ทำให้เครื่องเนี่ย เวลาประกอบกลับเข้าไปแล้วเครื่องสตาร์ทติดเดินเบา เดินเบาไม่นิ่งรอบเครื่องสวิงอ่า วิธีการแก้ไขนะครับก็เอานำคาบูไปต้ม ไปต้มแล้วก็มาล้างน้ำมันประกอบกลับเข้าไป ย้ำว่าทุกจุดต้องสะอาดนะถ้าหากเราล้างทุกจุดสะอาดแล้วประกอบกลับเข้าไปเครื่องยังมีรอบสวิงอยู่ ก็ให้เรานะครับลองตั้งกาวนาดูก่อน ตั้งกาวนาเสร็จมันยังรอบสวิงเหมือนเดิมให้เปลี่ยนคาบูใหม่เลยจบแน่นอนนะครับ ไอตัวเข็มเสื้อไอเข็มนมหนูเนี่ย ล้าง เสื้อนมหนูเนี่ยล้างให้มันสะอาดเลยนะครับ สิ่งสกปรกเต็มเยอะไปหมด ผมเอาลวด มา ลวดเส้นเส้นเล็กๆเนี่ยมาแหย่รูนะครับแหย่ทุกจุดเลย ทุกรูเลย ทุกรูต้องไม่ตันนะ ต่อมาเป็นวิธีการประกอบนะครับใส่ ลูกลอยเข้าไปก่อน ลูกลอยตามด้วยสลักยึด ลูกลอย ต่อมาผมใส่ ตัวกรองน้ำมันเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็ต้องถอดออกมาทำความสะอาดด้วยนะ เพราะว่า ขี้ดินมันเยอะนะครับ อ้าว งานเข้าแล้ว อันนี้หักนะครับ ออกแรงยังไม่ถึงไหนเลยนะ เปาะก่อนซะแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเรามีวิธีการแก้ไขอยู่ จะใส่นมหนูเข้าไปก่อน ไอตัวที่มันหักเมื่อกี้นะครับ ให้เราเนี่ยไปหา ไปหา ของคาบูเวฟร้อยมานะ เวฟร้อยแล้วก็พวกร้อยยี่สิบห้าเนี่ย ตัวที่มีถ้วย ไส้กรองนะครับ ไปหามา เราถอดจากตัวคาบูมอไซค์นะครับ ของพวกเวฟร้อยมา เอามาใส่แทนกันได้นะ เนี่ย ผมถอดมาเป็นเบอร์สิบเจ็ดนะครับ หัวน็อตเห็นไหมคาบูผมถอดออกมา ตัวขันเป็นเบอร์สิบเจ็ดแต่ว่าเกลียวมันสามารถใช้ด้วยกันได้เลย เป๊ะเลยนะครับ ขันเข้าไปไม่มีรั่วซึมนะครับ ก่อนเอาเข้าก็สังเกตดูนะ มันจะมีโอลิงอยู่ที่ติดมาด้วย ถอดโอลิงออกเลยนะ เราใช้โอลิงอันเดิมของคาบูเครื่องสูบน้ำ ขนาดเกลียวพอดีเป๊ะเลยนะครับ ที่แรกว่าจะไปหาซื้ออะไรนะ แต่พอดีคิดถึงเอ ตัวของคาบูเวฟร้อยพอดีนะครับ ก็เลยเอามาลองใส่ดู ใส่ได้เป๊ะพอดี ประกอบลูกลอยกลับคืนไปเหมือนเดิม ตรงนี้นะครับ ผมจะทากาวเป็นทีบอลนะครับ ทาทีบอลใส่เข้าไป เราอย่าเอากาวดำมาใส่นะ เพราะว่ามันไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวกาวดำมันเปื่อยแล้วไป หลุดไปติดนมหนูพวกนมหนูอีก ทำให้เครื่องไม่ติดอีก เราไม่ทาเยอะนะครับ ทาให้จางๆก็พอ สาเหตุที่ทาก็ มันหาอะไรไม่ได้นะ ไปหาโอลิงไม่ได้ โอลิงขนาดนี้มันหายากนะครับ ไม่มีก็เลยทากาวแก้ขัดไปก่อน กำลังตามหาอยู่เหมือนกันนะโอลิงตัวนี้ ในพื้นที่หายากมากนะครับ ประกอบถ้วยลูกลอยขึ้นไปหลังจากนั้นนะครับ สกรูปรับอากาศ ใส่คืนไป เหมือนเดิมนะครับ ผมจะตั้งยืนพื้นที่สองรอบหรือไม่ก็สองรอบครึ่งนะครับ เราเอาสองรอบก่อนก็ได้ แล้วค่อยไปดูอาการเครื่องอีกทีนะครับ เวลาเราสตาร์ทเสร็จ เครื่องพวกนี้ทุกวันนี้เนี่ยยิ่งเป็นน้ำมันทุกวันนี้นะครับ ทิ้งเครื่องไว้ สัก สองสามอาทิตย์หรือเดือนนึงเนี่ย ถ้าหากจะเอามาใช้เนี่ย มันมันไม่ติดแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำมันมันยังไงล่ะ เราทิ้งไว้เดือนนึงเนี่ย กลับมาอีกที พวกคราบน้ำมันพวกอะไรมันเหนียวหมดแล้ว เวลาจะมาสตาร์ทอีกทีมันก็ไม่ติดนะครับ ต้องเอามาล้างใหม่ เพราะฉะนั้นเครื่องพวกนี้ ยิ่งเป็นปัจจุบันนี้นะครับ เราต้อง หมั่นสตาร์ทเครื่องบ่อยๆนะ ก็ไม่ต้องถือสตาร์ททุกวันหรอก เอาสัก สามสี่วันมาสตาร์ททีก็ยังดีนะครับ สตาร์ททิ้งไว้สักห้านาทีนะ ไม่ต้องสตาร์ทไว้นานหรอกนะครับ สามสี่วันมาสตาร์ททิ้งไว้ห้านาที แล้วก็เว้นไว้สามสี่วันแล้วมาสตาร์ทอีก ถ้าทิ้งไว้นานก็แบบนี้นะครับ พวกคาบูถังน้ำมันมันก็สกปรกนะ เป็นคราบเหนียวด้วย ประกอบคาบูกลับคืนไป สายน้ำมันก็มัน มันยังไงล่ะ มันเหนียวมันอ่อนแล้วก็มันขาดแล้วนะครับ อันนี้ผมใส่ test ดูก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนให้ทีหลังนะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้หลังคลิปนะ ในคลิปผมไม่ได้เปลี่ยนให้ดู หลังคลิปผมเปลี่ยนให้อยู่นะครับ ใครที่สนใจอยากส่งเครื่องมานะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เล็กนะ เครื่องสูบน้ำ เครื่องตัดหญ้า ก็ส่งมาซ่อมได้นะครับ รับซ่อมทั่วประเทศ ส่งมาก็ไม่ต้องกลัวว่าที่ราคามันแพงไหมนะ เดี๋ยวผมตรวจเช็คเสร็จ แล้วก็จะเสนอราคาไปนะครับ ถ้าหากท่านไม่ซ่อมต่อ ผมก็ คิดแต่ค่าส่งกลับแค่นั้นเองนะ ค่าตรวจเช็คผมไม่คิด ถ้าหากใครซ่อมต่อผมก็จะ อ่า โอเคนะ ตกลงราคาเสร็จ เสนอราคาไปตกลงเสร็จแล้วก็ซ่อมต่อดำเนินการซ่อมให้ เข้าสู่ฤดูการทำนาปังแล้วนะครับ เขาดำนาแล้วก็หว่านไปเรียบร้อยแล้วแหละ เครื่องนะครับ สูบน้ำ ก็เริ่มทยอยนะครับ เข้ามาซ่อมเรื่อยๆแล้วทุกวันนี้ มันเป็นฤดูของมันอยู่นะ ไอ้เครื่องพวกนี้ ช่วงที่เราจะได้ซ่อมบ่อยที่สุดก็คือช่วง ดำนานะครับ นาปังแล้วก็นาปี จะเป็นช่วงที่เราได้ซ่อมบ่อยที่สุด มาประกอบเสร็จนะครับ เดี๋ยวดึงเทสดูนะ หลายทีนิดนึงนะครับ สภาพคาบูตอนนี้เครื่องนี้นะเท่าที่เทสดูแล้วนะครับ สภาพไม่เต็มร้อยเลยนะ ผมให้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันเริ่มรวนแล้ว มันยังติดได้อยู่ก็ลูกค้านะครับเอาไป ใช้งานก่อนนะครับเพื่อประหยัดงบด้วย ทุกวันนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ประหยัดช่วยๆกันนะครับ มันใช้งานได้อยู่แล้วเอา พอแค่ใช้งาน ให้เขาไปนะครับตามที่ตามงบของลูกค้านะ ถ้าให้ดีเนี่ยเปลี่ยนคาบูใหม่เนี่ยโอ้ติดชึ่งเลย เดินเบาอะไรก็ ดีด้วยนะรอบไม่สวิงด้วย แต่อันนี้ผมเทสดูแล้วรอบมันค่อนข้างสวิง ลองเอาคาบูไปต้มดูแล้วนะครับ ก็ไม่หาย แต่ก็แก้ไขมาก็ถือว่า ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ติดเครื่องเรียบร้อย แล้วก็รอ test นะครับ test ดูรอบเครื่องนิดนึงนะ สตาร์ท test ดูเพราะว่ามัน ไม่ได้ใช้งานมานาน สำหรับขั้นตอนวิธีการเช็คนะครับก็มีประมาณนี้นะอันดับแรกเช็คน้ำมันเครื่อง ต่อมาเช็คหัวเทียนนะครับแล้วก็ถอดคาบูออกมาล้างล้างระบบน้ำมันเพราะเครื่องมันทิ้งไว้นานนะครับแน่นอนระบบน้ำมันทุกวันนี้นะน้ำมันมันระเหยแล้วก็เหนียวเร็วมากนะครับ เป็นปัญหาหลักเลยของเครื่องที่ทิ้งไว้นานนะถ้าหากเครื่องที่ก่อนหน้าใช้งานปกติแล้วทิ้งไว้นานแล้วมันสตาร์ทไม่ติดก็ให้ เช็คตามนี้นะครับส่วนในเรื่องของกำลังอัดมีวิธีการเช็คยังไง ให้เราค่อยๆดึงนะครับให้เราค่อยๆดึงมันจะลูกสูบเนี่ยมันจะมีแรงต้านนะพอถึงจังหวะอัดลูกสูบจะมีแรงต้านและอีกวิธีหนึ่ง คือให้เรานะครับใช้เครื่องมือในการวัดนะดึง test กำลังอัดดู และอีกวิธีหนึ่งลืมนะครับลืมบอกก็คือถอดหัวเทียนออกแล้วเอามือนิ้วโป้งของเราเนี่ยข้างซ้ายหรือข้างใดก็แล้วแต่นะครับไปอุดที่รูหัวเทียนอีกข้างหนึ่งก็ดึงดูถ้าหากแรงอัดมันดีมันแรงอัดมันก็จะดัน นิ้วหัวแม่มือของเราออกมานะครับมันก็คือแรงต้าน อัดนะครับ อัดหัวนิ้ว หัวนิ้วแม่มือเราออก มีแค่นั้นนะครับสำหรับเครื่องนี้ สำหรับ อี พี นี้ผมต้องขอลาพี่ๆนาๆทุกท่านไปก่อนเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ